วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 จังหวัดนครสวรรค์ได้ใช้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ย่านมัทรีเป็นจุดพักรถของขบวนอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากทุกจังหวัดทั่วภาคเหนือ ในการนี้ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ทินพันธ์ เนตรแพร รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการนโยบายและแผน พร้อมทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ชม ปานตา รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการพิเศษ ร่วมต้อนรับ โดยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายทวี เสริมภักดีกุล เป็นประธานในการต้อนรับ ขบวนอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากทุกจังหวัดทั่วภาคเหนือ จะนำไปใช้ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ